แดดมันก็ได้ขูดขูดขูดเปลือกมันนะ
ครับผม อ่ามาเจอกัน
ใส่น้ำปลาแดกใส่
อีกรอบครับนี่ รอบนี้นะครับอยู่ในห้องแล้วนะครับกินข้าวกินน้ำเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะกินอันแดงๆหมดเลย
เออ เนี่ยผู้ใหญ่บ้านก็ต้องกินเปลือกมันตัว ให้ลูกบ้านกินเนื้อมัน โอ้ โอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่เอาเปรียบลูกน้องเองเลย
หาที่บ้านได้สองถุงหมดละ
เขาว่าเขาบริฉีดยาเขายังไงก็
เขาไม่ได้ฉีดยาครับเขาเอายาของเราเลย
โอ้บริฉีดโหดเอาเลยติ
ครับ
โอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่แน่นอนเลย <laughs> ผู้ใหญ่บ้านว่าเขาบริฉีดยาเขาน้ำโหดเอาเลยว่าซั่น
จริงๆว่ามันเราได้จริงๆมันตีคุณกันกินไว้เถอะคุณได้ดี
โอ้ยไปลักส่งผู้ใดมาดอก
ส่งผัวตายก็เลยเขาไปให้
อืม แม่น เออ
ของเป็นหมดจังไหนเนาะก็ดีจะนอนหัวลงหมด
หอดโอ้ยผัวผู้เดียวนะแต่มีหลายคนก็บ่คิดหอดนั่นล่ะ
ว่ายามีหลายคนเอาคนเดียวกับแก่น้อง
ย่างแต่
ว่า
นี่เสียงตักน้ำแข็งกับแม่เลย
เขาก็มีผู้เดียวล่ะ คนน่ะลอยเกือบกันไปแล้วนิบหลุด โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเพจทางคนก็ซื้อใหม่ไหม บอกว่าติดเดี๋ยวกูจะพาไปย่างเมื่อได้ว่าสันมันมันมันสอบจะมือแดดมันมาหรอกมันตีที่ โอ้ผู้ใดว่าตี
เออ เร่งมาเลยมันวะ เสียน้ำแข็งโกกากกันนะครับ ต่อไปก็จะได้ประคบน้ำแข็งกันนะครับผม คบน้ำแข็งก่อนนะครับ
โอ้ยถ่ายท้องแม่เช้าเช้าโล่งเลยอะ
ช่วงนี้ก็ กำลังนั่งรอกันนะครับน้ำแข็งก็กำลังเดินทางมานะครับเมื่อนี้ก็
ไม่ดู
มีผู้ป่วยเข้ามานะครับ
ดูต้นไม้ให้แม่หน่อยนะ
ถึงเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ได้สอบถามอาการกันไปนะครับมาจากปักธงชัยนะครับ
รดน้ำให้หน่อยแล้วเอา ผมออก
เป็นกระดูกทับเส้นนะครับ
อันต้นที่มันรากเอาไว้เอาดินกลบๆให้หน่อย
ที่ คร่าวๆก็คือกระดูกทับเส้นแล้วก็
อี
กระดูกเคลื่อนนะครับหมอนรองกระดูกครับ
ดูภูมิใหญ่จัง
มีปัญหานะครับ
ว้า
เรื่องของหมอนรองกระดูกนะครับผม นี่ครับเท่าที่รู้มานะครับ เท่าที่รู้มามาจากอำเภอปักธงชัยนะครับ
ไปหลับไป
ก็ได้คุยกันนิดนึงครับก็ จะมานอนพักกับเราที่นี่เลยนะครับ
กินหรือยัง
จะมานอนพักกับเราที่นี่เลยนะครับผม พรุ่งนี้นะครับถึงจะได้รู้อาการที่แน่ชัด
ในห้างไงเนี่ย
แต่ตอนนี้อยู่ข้างนอกนะครับยังไม่ได้เข้ามา
แมคโครไง
ก็เข้ามาดูที่หลับที่นอนสักพักหนึ่งนะครับก็ ออกไปข้างนอกนะครับ
บอกแม่หน่อยจะซื้อให้
ออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอกไปดู ต้นเทียนกุหลาบนะครับเห็นบอกว่า จะซื้อต้นเทียนกุหลาบกลับบ้านนะครับ ถามผมเมื่อเช้านี่เมื่อกี้นี่นะครับผมบอกซื้อไปได้เลยซื้อไปได้เลยนะครับอยากได้ต้นเทียนกุหลาบไปนะครับ ก็เห็นเลือกกันอยู่นะครับเมื่อกี้นี่นะครับ เลือกกัน มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับน้ำแข็งมาแล้วนะครับ อ่านอนเมียบครับนอนเมียบ เมียบลงเด้อ บ่เมียบเขาใส่ข้างหน้าเลยเด้อนะ เอาเลยครับ แม่ถุงคว่ำลงเด้อ จับถุงคว่ำลงนะครับ จับจับจับถุงคว่ำลงแม่ จับถุงคว่ำลงไม่งั้นมันมันจะแตกครับ จับถุงคว่ำลง นั่นแหละครับนั่นแหละวิธีประคบน้ำแข็งนั่นแหละครับ นี่ ครับไม่งั้นมันไม่งั้นมันจะละลายมันจะแตกขอให้คว่ำถุงลง ครับผม นี่นะครับ สี่สิบห้านาทีนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดซะด้วยนะครับวันนี้วันหยุดนะครับ วันหยุด วันนี้เป็นวันหยุดทางร้านนะครับคุณหมอ หยุดนะครับจะหยุดทุกวันศุกร์นะครับ นอกนั้นก็จะเปิดทำการตามปกตินะครับผม อ่าพรุ่งนี้ก็จะ เริ่มทำการรักษากันใหม่นะครับมาวันนี้ให้รีแลกซ์พักผ่อนนะครับให้พักเส้นนะครับ วันนี้พักเส้นกัน แต่ก็ยังคงประคบน้ำแข็งเหมือนเดิมนะครับประคบน้ำแข็งสามเวลาเหมือนเดิมนะครับ ประคบน้ำแข็งสามเวลาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะพายืดเส้นเหมือนเดิมทุกอย่างแต่ว่า ไม่มีการรักษาแค่นั้นเองนะครับไม่มีการรักษา ไม่มีการรักษานะครับ อ่าสนใจที่จะเข้ามารักษานะครับผมสามารถทักเข้ามาได้ที่เพจ ผู้ป่วยที่เดินทางมาจากอำเภอปักธงชัยนะครับที่ผมได้เล่าไปในคลิปที่แล้วนะครับ อ่า ก็มาพักกับเราที่นี่นะครับยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับ อ่าสอบถามอาการกันแล้วนะครับเมื่อเช้านี้นะครับ อ่า ก็เป็นวันหยุดนะครับวันนี้ครับ แต่ว่าตัดสินใจมาก่อนนะครับจะได้พักเอาแรงนะครับ ก็เป็นการดีนะครับจะได้พักเอาแรงเส้นนะครับพรุ่งนี้ก็ เข้าหาหมอได้เลยนะครับผม พรุ่งนี้ก็เข้าหาหมอได้เลยนะครับ ยินดีต้อนรับอีกครั้งนะครับ คาดว่าจะได้อยู่ด้วยกันนานๆเลยครับเคสนี้ครับนี่ดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ อ่า โอ้ ท่านอบตนี่กินอย่างน้อนี่นอนเนาะ กินบักม่วงอ่างคนอีกแล้วอบตนี่ อ่า นี่นะครับ มาใหม่นะครับเข้ามาใหม่ครับผม อ่าเข้ามาใหม่จากอำเภอปักธงชัยนะครับ
แน่นอนแต่ว่า แบบจะหาของเดียว มาเป็นก็ดีว่าสันว่า
สนุกสนานเฮฮารื่นเริงครับไม่มีซีเรียสครับ สนุกสนานกันดีครับโอ้โหรุ่น